กราบนิมนต์พระครูพิสาร พัฒนาโกวิท เจ้าคณะตำบลสำโรงไพรวัดเสนียงพุทธาราม กราบนิมนต์พระครูสมุกิติพงศ์ ที่วังโสเจ้าคณะตำบลสะเดาใหญ่ ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลสองผืนแรกสองรูปกราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับ
อืม อืม
ครับขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ ชุดละสองท่านชุดที่สองใครรับเกียรติจากท่านที่หนึ่ง ผู้อำนวยการสุรเยศถุงจันทร์ นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษา อำเภอคูขัน สอง นายเสริมศักดิ์ บุญรอง นายสถานีรถไฟจังหวัดอุบลราชธานี เรียนเชิญทั้งสองท่านได้เป็นตัวแทนให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล ชุดที่สอง สองผืนแรกเชิญครับ กราบนิมนต์ พระครู สังฆรักษ์บัณฑิต พุทธิปัญโย วัดปุดเนียง
ปัญโย
กราบนิมนต์พระกิรติ อินทปัญโย วัดปุดเนียง ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล สองผืนชุดที่สอง กราบนิมนต์ครับ
บอกกลับไปอยู่วัดเล็กหน่อย หลวงพ่อเนี่ย พระเลือดลัง อ๋อ กุฏิก็ล็อกไว้